Kobuko แปลงร่าง damage แรงเวอร์ และนี่คือตัวอย่างของ Kobuko นะครับที่แปลงร่างแล้ววิ่งไปฟันชาวบ้านเขานะครับโอ้โหดูขี้ดอกเป็นพันเลยมันตีแรงไม่พอไม่ยังตีและ stun อีกต่างหากทำยังไงไปดูกันครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องหา Kobuko แล้วก็นำผลไม้ยัดมันจนกว่าจะได้ผล body change ซึ่งไอ้ผลนี้แหละถ้าใครกินเข้าไปมันก็จะกลายร่างเป็นเพื่อนตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วก็จะมอบโล่ให้กับเพื่อนคนนั้น ซึ่งที่ผมโดนมาเขาเอา Kobuko ไปแปลงร่างและยืนข้างคิวไอ้เราก็คิดในใจว่าเพื่ออะไรวะพอมันฟันเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลยและไอเทมที่ใส่ Kobuko นั้นจะต้องเป็นไอเทมที่ตีแบบแรงๆไปเลยไม่เน้นเร็วเน้นแรงไปเลยครับและพยายามอย่าให้ Kobuko โดนตีครับเพราะว่าถ้า mana เต็มมันจะกลับร่างเดิมมันจะตีแรงก็ต่อเมื่อมันอยู่ในร่างของเคลเท่านั้นไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือเปล่านะครับเพราะว่าเวลาตีมันจะติด stun ด้วยเหมือนเราใส่ซิลเวอร์แมร์ไปด้วยเลยไอ้เจ้าไอเทมโบราณลูกตุ้มอะครับแต่ถามว่าโหดขนาดนั้นไหมมันจะโหดเฉพาะตอนที่มันแปลงร่างเป็นเคลเท่านั้นครับนอกจากนั้นมันก็กากซึ่งผมลองเอาไปลง rank หนึ่งตานะครับมันก็จะสามารถปิดได้ประมาณ สองสาม ตัวแล้วก็กลับร่างเดิมที่เหลือก็อยู่ที่บอทของเราแล้วล่ะว่ามันโหดขนาดไหนถ้าเจอบอทโหดๆก็ไม่ไหวอยู่ดีครับส่วนถ้าใครไม่เชื่อก็ลองกดติดตามผมแล้วก็ไปลองดูนะครับแล้วก็มาบอกผมทีว่ามันโกงหรือเปล่าครับเพราะว่านี่คือ